ว่าต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนวดดิ
ไปกินฮอร์โมนเพศชายมาเหรอ
หนวดเอยอะไรเอยยายนา
เธอไปกินฮอร์โมนผู้ชายมา
กำลังดูลายผม
ไม่ไม่ใช่
หรือเปล่าทำไมเธอมีหนวดอ่ะ
ไปแอบโกนหนวดเหรอลูก
โกนหนวด
กำลังดูลายผมอยู่
เป็น
<laughs> ผมเยอะ
เอองงปะ
เวลาไปงาน
แล้วหลังๆนะมันไม่เป็นมันใส่
มีหนวดอ่ะ
กางเกงอยู่อย่างนี้นะ
มีหนวด เออเออ
แล้วดูมันเต้นล่าสุดสิจริตแบบว่า ไม่มีนะ
เออเออเออแมนแมนแมนใส่แมน
เออเลยเป็นอย่างเงี้ยแล้วร้องเพลงบอกอุ้ยตายเลย
ไม่ กลัวลูกสะใภ้ไงกลัวลูกสะใภ้แบบ
แม่นั่งอยู่ แม่นั่งอยู่ใกล้แล้วแม่บอกว่ากินฮอร์โมนเพศชายมาหรอ
มีหนวด
เอาจริง
แสดงมีหนวด
เออมีงั้นนางโกนมาเหรอ
โกนหนวด
เรื่องแรกเลยเนาะเรื่องแรกเลยเนาะที่แม่สังเกตเห็นคือหนึ่ง
ยิ่งโกนยิ่งขึ้น
หน้าไม่กินแป้ง สองขนขึ้นเยอะ
ใช่
เฮ้ยขนแขนขนขาเยอะจังอะ
สามวันนี้มีหนวด เออถึงได้ถามไงไป take ฮอร์โมนเพศชายมาหรือเปล่า
ไม่
ไม่มันเป็นปกติ
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แอบทำเนาะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
มีอะไรปรึกษาแม่นะแม่ take เรื่องฮอร์โมนแม่ take มาก่อน
ใช่ เออปรึกษานะไม่ใช่ไป take เองอะไรเองเนาะทำให้เสียงใหญ่เสียงทุ้ม
อย่าไปหากินเองเนาะ
เออ
ไม่ได้นะ
แต่รู้สึกเสียงใหญ่ขึ้นเนาะ